بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ชีวิตของเรา ในขณะที่ เผชิญในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย เช่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุความเจ็บป่วยหรือว่า อะไรอะไรที่เป็นความปั่นป่วนวุ่นวายในครอบครัวเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่นักวิชาการ ได้บอกเอาไว้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องนั้นก็คือ เมื่อเกิดอะไรอะไรไม่ดีกับตัวของเราเนี่ย ขอให้เราได้หันมาสำรวจดู ข้อบกพร่อง ความผิดพลาด หรือบางที เรื่องของ บาปต่างๆที่เราได้กระทำไป อาจจะตั้งใจหรืออาจจะเผลอเรอหรืออะไรก็ตามแต่ ให้สำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง ในขณะที่มีเรื่องไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้น เพราะ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงให้เรื่องไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราเนี่ย บางครั้ง มันเป็นสัญญาณเตือน ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้เกิดความรู้สึกตัว แล้วก็หันมาดูนะครับมาสำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง ปรับปรุง นะครับสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น บางทีอาจจะไม่พบข้อบกพร่องของตนเอง แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พบข้อบกพร่องของตนเองมีแหละ อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ให้ดูก็แล้วกันนะว่าข้อบกพร่องของตนเองเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นแม้ว่าจะละหมาดครบ5เวลา แต่ว่า ฉันเนี่ยละหมาดเร็วไปหรือเปล่า ฉันละหมาด ในตอนต้นๆของเวลาหรือเปล่า ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกถามว่า อายุลอิสลามิอัฟดอล อิสลามประเภทไหนเนี่ยดีที่สุด ท่านนบีก็ตอบซอฮาบะห์คนนั้นว่า อัสศอลาตุลิอาวลิวักติฮาหรือฟีอาวลิวักติฮา คือการละหมาดในตอนต้นของเวลาดีที่สุด เราละหมาดในตอนต้นของเวลาหรือเปล่าเราละหมาดเร็วไปหรือเปล่าหรือละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันมีซุนนะห์กอบลียะบะดียะที่เรียกว่าละหมาดสุนัตรอวาติบหรือเปล่า เรามีหรือเปล่า อ้าวเรื่องละหมาดอาจจะไม่บกพร่องหันมาดูซิ แต่ละเดือนเนี่ยถือศีลอดสุนัตบ้างหรือเปล่า หรือในคำพูดคำจาของเรามีอะไรไม่ดีไม่ดีหรือเปล่า ตรงนั้น อัลลอฮ์ให้เรื่องไม่ดีเกิดขึ้น หรือ อาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็ว่าได้อัลลอฮ์ให้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ ซึ่งในความเจ็บป่วยเนี่ย ผมเรียนให้พี่น้องทราบหลายครั้งแล้วนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาจะต้องคิดเข้าใจในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยให้มากๆแล้วท่านจะพบว่า มีความดีงามอันมากมายมหาศาลเหลือเกิน ที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราเจ็บป่วย หนึ่งในนั้นก็คืออัลลอฮ์ลบล้างโทษทัณฑ์ต่างๆมากเหลือเกินถ้าเราได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง ทีนี้ ที่บอกว่าให้สำรวจดูตัวเองเนี่ย ก็อันเนื่องมาจากความเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือน ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายรู้ตัวนะครับว่า เราอาจจะทำผิดอะไรไปหรือเปล่าได้ป่วยนอนอยู่บนเตียงเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยไหว ก็ได้มีโอกาสมีเวลาว่างที่จะสำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง เมื่อได้สำรวจดูข้อบกพร่องของตนเองแล้วก็รีบเลยพี่น้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ก่อนที่จะปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้มันดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำก่อนเพื่อนเลยนะทันทีที่ได้พบว่าตัวเองทำในสิ่งที่บกพร่อง ทันทีที่ได้พบว่าตัวเองนั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทันทีเลยนะ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ กลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์ เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำผิดไป อันนี้เป็นสิ่งที่ให้เราทำเป็นอันดับแรกเลยนะ ทันทีที่เราได้รู้ว่าเราได้ทำข้อผิดพลาดไปเราได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไป และทุกครั้งที่เกิดเรื่องไม่ดีไม่ดีกับตัวเรา ให้พยายามสำรวจดูตัวเอง ก่อนจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น ทันทีที่พบข้อบกพร่องก็ต้องสำนึกผิดกับอัลลอฮ์เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราถูกยกระดับ ให้มีสถานะอันทรงเกียรติสูงขึ้นณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะพี่น้อง อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาแจ้งแก่ผู้ศรัทธาทุกคน ว่าเรื่องของการทำผิดเนี่ย มันย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ศรัทธาทุกคน แต่เมื่อทำผิดไปแล้วอย่าจมปลักอยู่กับความผิด บางครั้งอัลลอฮ์ก็เมตตาให้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาได้มีเวลาว่าง ที่จะสำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง มันก็เป็นการช่วยทางหนึ่งของอัลลอฮ์ที่จะไม่ให้คนคนนั้นเนี่ยจมปลักอยู่กับความผิด ใช่ไหม บางทีถ้าหากว่าไม่ให้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะพี่น้อง เราก็ยังไม่รู้ตัว เราก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาสำรวจดูข้อบกพร่อง อุลามะจึงบอก เวลาเกิดเรื่องอะไรอะไรไม่ดี <coughs> ต่อชีวิตของเรา ควรอย่างยิ่งนะที่จะต้องสำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง พอความป่วยเกิดขึ้นกับร่างกายอ๋อได้มีเวลาสำรวจดูข้อบกพร่องของตนเอง พอสำรวจแล้วเราบกพร่องไป รีบ รีบกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์เตาบ้าตัวขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากอัลลอฮ์ดีใจมากเหลือเกิน ดูนะ หะดีษของท่านนบีสอนอย่างไร อันอานะซิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอานัสอิบนิมาลิก ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ยับนะอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย อินนะกะมาดะเอาตานีวะรอญาตานีแท้จริงเจ้าเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้ที่ขอดุอาต่อฉันเลยนะ เจ้าไม่ได้หวังความเมตตาจากฉันเลยนะ นี่คือ การเรียกร้องที่อัลลอฮ์ ที่เรียกร้องแบบนี้เนี่ยแล้วท่านนบีมาบอกกับเราอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยดูตัวเองสิ เนี่ย บางทีเราถือศีลอดผ่านพ้นรอมฎอนไปแล้วในระหว่างรอมฎอนเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์มากน้อยเพียงใด หวังความเมตตาหวังความดีงามจากอัลลอฮ์มากน้อยเพียงใด เคยหวังว่าจะได้เข้าสวรรค์บ้างไหมเคยหวังกับอัลลอฮ์ว่าจะรอดพ้นจากไฟนรกบ้างไหมเคยหวังว่าจะรอดพ้นจากอาซาบในหลุมศพบ้างไหมหวังกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกอย่างนี้นะโอ้ลูกหลานของอาดัม อัลลอฮ์ตัดเอาไว้เจ้าเนี่ยไม่ได้หวังอะไรกับฉันเลยไม่ได้ขอดุอาอะไรกับฉันเลย แปลว่าการเรียกร้องตรงนี้เนี่ยให้เป็นการเรียกร้องให้ผู้ศรัทธากลับมาดูตัวเอง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์มากน้อยเพียงใดหวังกับอัลลอฮ์มากน้อยเพียงใด ถ้าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ หวังว่าตัวเองจะได้รับการอภัยโทษสมมุติอย่างนี้นะหวังอย่างนี้ กอฟารตุละกะอาลามากานะมินกะวะลาอุบาลี ถ้ามันขอดุอาต่อฉัน หวังในการได้รับการอภัยโทษหวังความดีหวังที่จะพ้นจากไฟนรกหวังอะไรดีๆจากอัลลอฮ์ หรือพูดรวมๆว่าหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ ถ้าทำอย่างนี้นะ อัลลอฮ์บอกว่าฉันจะอภัยโทษบาปกรรมต่างๆที่มีอยู่ที่ตัวเจ้าทั้งหมด วะลาอุบาลีฉันไม่สนใจคำทักท้วงของ มาเลกาท่านใดทั้งสิ้น ฉันไม่สนใจ ฉันให้อภัย เพราะจิตใจของบ่าวคนนั้นเนี่ยมันขอดุอาแล้วก็หวังความดีหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ ยับนะอาดัม ดูนะประโยคที่สองนี่สำคัญมากทีเดียวอัลลอฮ์ได้ตรัส ต่อไปอีกว่า โอ้ลูกหลานของอาดัม ลาอุบะลากอตซุนูบุกะอานานัสสมาซุมมัสตักฟัรตานีกอฟัรตุละกะ วะลาอุบาลี โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย แม้ว่าความผิดของสู่เจ้าเนี่ยมันจะมากมายก่ายกอง กองตั้งแต่พื้นดินเนี่ยสูงเทียมฟ้า กองตั้งแต่พื้นดินเนี่ยสูงไปถึงเมฆ ฉันก็จะให้อภัยกับเจ้า ถ้าเจ้าขออภัยโทษต่อฉันโดยฉันไม่ได้มีการสงสัยไม่สนใจเรื่องใดๆทั้งสิ้นฉันจะให้อภัยกับเจ้า อัลลอฮ์ได้ตรัสอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในการที่เราทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยพอได้สำรวจดูตัวเองแล้วอ๋อมันผิดจริงๆมันบกพร่องจริงๆมันละเมิดจริงๆมันฝ่าฝืนจริงๆนึก สารภาพผิดกับอัลลอฮ์ เสียใจที่ได้ทำผิดไปหลังจากนั้นก็อิสติฆฟาร์ซุมมัสตัฆฟัรตานีกอฟัรตุละกะวะลาอุบาลี อัลลอฮ์บอกว่า หลังจากนั้นเจ้าก็ขออภัยโทษต่อฉัน ฉันจะอภัยโทษให้แก่เจ้าโดยที่ฉันไม่แคร์ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นฉันจะให้อภัยสักอย่าง แม้ว่าความผิดจะสูงตั้งแต่พื้นดินไปยันถึงเมฆก็ตามแต่ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะพี่น้องครับ ยับนะอาดัมอัลลอฮ์ได้ตรัสต่อไปอีกว่าโอ้ลูกหลานของอาดัม ลาอะตัยตานีบิกิรอบิลอัรฎิคอตายา ซุมมะละกีตานีลาตุชริกบีชัยอันละอะตัยตุกะบิกิรอบิฮามัฆฟิเราะห์ โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย แม้ว่าเจ้านั้นทำผิด โดยกลับไปหาฉันในสภาพที่ความผิดนั้นเต็มแผ่นดิน โดยที่เจ้าไม่ได้ตั้งภาคีต่อฉัน และเจ้าก็ขออภัยโทษต่อฉัน ฉันจะนำเอาการอภัยโทษเท่ากับแผ่นดินนี่แหละเอามาให้แก่เจ้า อัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้แจ้งให้แก่ท่านนบีมาบอกแก่พวกเรา ประเด็นสำคัญที่ผมเอ่ยขึ้นกับพี่น้องในช่วงแรกก็คือ นักวิชาการอิสลามบอกว่าทันทีที่เรื่องไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา ให้เราได้หยุดสำรวจดูตัวเองเสียว่าได้ทำอะไรบกพร่องไปบ้าง ในเมื่อ พบแล้วว่าเราบกพร่องในเรื่องใดเราฝ่าฝืนเราผิดพลาดเรา ละเมิดต่อศาสนาของอัลลอฮ์ในเรื่องใดก็ตามแต่สารภาพผิดกับอัลลอฮ์ดูนะคนที่สารภาพผิดกับอัลลอฮ์คนที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ให้อะไรพี่น้อง อัลลอฮ์เมตตาขนาดไหน ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนโอ้ผู้ที่เมตตาที่สุดแห่งปวงบรรดาผู้เมตตาทั้งหลายก็คืออัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ได้โปรดให้เราได้เข้าใจเรื่องนี้ด้วยเถอะ ขออัลลอฮ์ได้โปรดให้เรานั้นทำผิดอะไรไปแล้วให้หูตาสว่างเร็วๆแล้วก็ขอพระองค์ได้ให้เรานั้นได้มีจิตใจที่มีจิตสำนึกที่จะสารภาพผิดต่อพระองค์ แล้วได้ขออภัยโทษต่อพระองค์ให้มากๆนี่คือสิ่งที่อุลามะเขาแนะนำเอาไว้นี่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่ามากที่สุดจำไว้นะ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องไม่ดีแก่ชีวิต ให้หยุดสำรวจดูตัวเองเลย สำรวจดูตัวเองว่าเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่าบกพร่องอะไรไปหรือเปล่าและอย่าสำรวจแบบเร็วๆนะ นั่งพิจารณานานๆ ตั้งแต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วทำอะไรคิดทีละขั้นตอนคิดทีละขั้นตอน ระหว่างไปถึงที่ทำงานแล้วทำอะไร คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า คิดตั้งแต่เข้าร้านไปเนี่ยทำอะไรผิดตรงไหนช่างตวงครบถ้วนหรือเปล่าพูดอะไรโกหกลูกค้าไปหรือเปล่ากับสินค้าที่เราจำหน่ายออกไป สำรวจดูให้ดีสำรวจดูให้ดีพี่น้อง พอเจอข้อผิดพลาดปั๊บพี่น้อง อย่านิ่งนอนใจ เราเนี่ยถ้าหากว่าเจอข้อผิดพลาดกับตัวของเราแล้วเนี่ยเรานิ่งนอนใจเราไม่สนใจก็แสดงว่าเราดูถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง ที่ทำผิดไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺเฝ้าดูเราอยู่ อัลลอฮฺเฝ้ามองเราอยู่แล้วเราก็ไม่สนใจเอ้าเฝ้าดูก็เฝ้าดูไปเฝ้ามองก็เฝ้ามองไปรู้ก็รู้ไปฉันก็ทำผิดอยู่อย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด การจมปลักอยู่กับความผิด จะสร้างความพินาศให้แก่ตนเองในอนาคตเร็วๆนี้ ในอนาคตข้างหน้า แปลว่าเราทำความผิดแล้วเรายังไม่สำนึกผิดกับอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสภาพที่เรากำลังรอคอยอาซาบที่จะมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ข้อสรุปที่เราได้พูดกันในวันนี้ก็คือทันทีที่เกิดอะไรอะไรไม่ดีแก่ชีวิตของเราให้หยุดตรวจสอบดู การประพฤติการปฏิบัติของเราให้ดีพบข้อบกพร่องเมื่อไหร่เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ แล้วก็รีบทำให้มันดีขึ้นนี่คือหน้าที่แห่งการเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์